เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมนักสืบกันค่ะ
ครับ
มาดูกันว่าใครจะชนะ นี่ จัดอุปกรณ์เรียบร้อยเขาแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่ต้องเลือกตัวคนว่าแม่จะเลือกใครมาหนึ่งคนนะคะ เดี๋ยวเลือกก่อน วางก่อน
อันนี้หนูจะไม่มอง
วางก่อนนะ
หนูจะไม่มองนะ
จะเลือกตัวคนนะคะ แม่ต้องเลือกตัวคนมาหนึ่งคน เลือกก่อน
หนูไม่มองนะ
อ่า เป็นคนนี้ดูซิว่าพี่เมย์จะตอบถูกไหม
เอามาหนูเลือกก่อน
อ่า พี่เมย์เลือกได้ยังคะ
คนนี้
โอเค มาดูกันว่าใครจะชนะนะครับ
ตอน
เริ่มค่ะพี่เมย์เริ่มก่อน
แต่จะบอกว่าตอนนี้เรามาแคมปิ้งนี่ <laughs> ตาบ้าน่
นี เรามานั่งหน้าบ้านค่ะ บรรยากาศดีมาก อ่ะเริ่มค่ะพี่เมย์
ต่อยิ่งฉุบ ว่าใครจะ
ให้พี่เมย์เริ่มก่อน
ให้หนูเริ่มก่อนใช่ไหม
โอเค
ผู้ชายใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผู้ชาย
ต่อไปแม่นะคะ ผู้หญิงใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผู้หญิง
แม่ก็ต้องเอาผู้หญิงลงนะครับ
แม่ก็ไม่ใช่ผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดผู้หญิงนะคะ ปิดผู้หญิงลงให้หมดนะคะ ปิดผู้หญิงลงให้หมด อ่ะ ต่อไปค่ะ
ใส่หมวกใช่หรือไม่
ใช่
ดูของหนู
พี่เมย์จะหมดแล้วอะเดี๋ยวกัน
จบเลยดีมั้ง
โอ๊ย อืม ใส่แว่นใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใส่แว่นด้วย
น้อยเลยสิ
ต่อไปพี่เมย์
เอ่อผมสีทองใช่หรือไม่
ใช่ จะตอบเลยไหม
ตอบเลยเหลือคนเดียวเนี่ย
เอาเหรอ
เอมี่เอมี่
อ่ะตอบ ไหนขอขอยกดู คนนี้พี่เมย์ตอบคนนี้ โอ้ยพี่เมย์ถูก เอมมี่ค่ะ
อ่ะให้แม่เดาตัวของหนูมา
ถึงตาที่แม่ต้องทายของหนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใบนี้ของหนู
แม่บอกว่าเมื่อกี้แม่แอบเห็น
เอาจริง
ใช่
โอ้ยหนูตาย
<laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่าแม่ว่าแม่จะถูกหรือเปล่า
ถูกแน่
แม่ขอตอบเป็นคนนี้ เดี๋ยวแม่ปิดก่อน แม่ขอตอบเป็นคนนี้นะคะ
ชื่ออะไร
อ้าวไปไหนแล้ววะ นี่แม่ขอตอบเป็นคนนี้
เนล จู
เย้เนวถูกต้อง เกมนี้พี่เมกะชนะค่ะ
ครับ
มาเริ่มใหม่นะคะ อีกหนึ่งเกม อีกหนึ่งเกมนะครับ
คือแม่
เปิดก่อน
แม่ครับเขาใช้อย่างนี้เขาใช้อย่างนี้
เขาใช้ยังไง
อย่างนี้
เอาเหรอ เอาเปิดอย่างนี้เลยเหรอ โอเค
อย่างนี้
อะ
เนี่ย
เออ มันก็เร็วดีนะคะ
หรือถ้ามันไม่หมดก็ใช้เนี่ย
เออ
เนี่ยเรียบร้อย
อ๋อ โอเค เรียบร้อย อะ ไป
มาหนึ่งตัว
นี่ค่ะของแม่ เริ่มค่ะ พี่เมย์เริ่มก่อนค่ะ
เอ่อ แม่เป็นตัวอะไร <laughs> ไม่ใช่ เอ่อผู้ชายใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผู้ชาย เอ้ยหนูพับผู้หญิงลงทำไมเนี่ย
ผู้ชายใช่หรือไม่
ใช่ ตาสีแดงใช่หรือไม่ตาสีแดงใช่หรือไม่
ใช่
ตาสีแดงเหรอ
ตาสีแดง
ชนะเลย แม่ถ่ายของหนูเลย
เดี๋ยว ของแม่กันเหลือสองอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อน แม่คิดก่อน
ว่าชาเหรอชา
หัวมีสีใช่หรือไม่
ใช่ ก็หัวล้านกับ
หัวมีสีใช่หรือไม่ หมายถึงว่าผมมีสีใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
อ๋อ ผมมีสี โอเค
จบเลยดีกว่ามั้งเนี่ย
ผมมีสี
ถ้า แม่อยากชนะหนูก็แม่ก็ต้องทายเลย อืม
อ่ะ ตามพี่เมย์
ใส่หมวกใช่หรือไม่
ไม่ใส่ ตอบเลยไหม
ตอบเลยแอน
ชื่ออะไร
อันนี้อุ๊ย
แอนนี่ ถูกต้อง โอ้
อืมดาวของหนู
ย ของพี่เมย์ใช่ไหม แม่ว่าคนนี้
อ่ะหันมา
ดาเนียล
หันมา
ดาเนียล
ไม่ใช่
โอ้ยเป็นใครอ่ะ
หนูคือ คนนี้นั่นเอง
ชื่ออะไรอ่ะ
แฮร์รี่ครับ
อ๋อ แฮร์รี่ โอ้ยแม่ผิดอีกแล้ว พี่เมย์กะชนะแม่อีกแล้วนะคะ สองตาแล้ว โอเค
มาแล้ว